ค่ะวันนี้พบกับช่องตุ๋งหนิงชาแนลนะคะ มีพี่ๆแม่ๆขอมาว่าอยากเห็นหน้าสดของทีมแดนเซอร์นะคะ เดี๋ยวหนูจะไล่ให้ดูว่ามีใครบ้างนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันซ้อมใหญ่ก่อนที่จะถึงไลฟ์ที่ 43 เพราะว่าแต่งหน้าออกมาแล้วสวยรอทุกคนเขาก็จื่อบ่ได้ว่าเป็นผู้ใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมี before after ก่อนแต่งหลังแต่งให้ได้ชมนะคะว่าเขาผู้นั้นคือใครบ้างนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายหน้าสดไว้แล้วก็รอตอนเขาสวยแล้วเราจะไปสัมภาษณ์เขาค่ะ โอเค เนี่ย
โอ้ลูกคู่กูออกจ้ะ
อันนี้คือใครคะเนี่ย
การแก้วค่ะ
กระมุยการแก้ว
ทางการหมูหุ้งเสื้ออยู่ค่ะ
เอา
มันเป็นหนังลงไฟดิไฟระเบิด
ไปให้บักเอ็น
รับแขกแบบไหนคะ น้องการแก้ว
การแก้วกับจะรับแต่แขก VIP นะคะ ถ้าแบบ ลูกค้าทั่วไป มันคนละระดับ
เออ และน้องอันนี้ชื่ออะไรคะ
การกล้วยค่ะ
การกล้วยรับแขกแบบไหนคะ ไม่ถึกไม่บืนไม่รับใช่ไหม
รับได้หมด10 บาท 20 บาทก็รับ
โอเค
มันคนละระดับ
เอา
อัน
นอน
มีจูนิเวิร์สอันนั้นนะสุดอันสีขาวเห็นบอที่เขาเอาลงอันน่ะ
อันนี้คือบรรยากาศลองชุดนะคะ รอติดตามชมว่าคือโชว์อะไรนะคะ แบบยั่วแห้ง จิบน้ำแบบดาราหน่อย เวลาดารากินน้ำแบบจะเป็นแบบไหน
ตาแดง ตาแดงจะเป็นสัว
คือลิงเลย
เอา
ไม่เห็นอีบอลเสือที่แตกเข่าขึ้น
ปากแบบเวอร์
น้องก็บอกว่าคนละน้อง ปอบฟาดสามผู้เดียว
เกี๊ยวมันข่อยบ่ได้กินเนาะค่ะตาตาบ่เฮ็ดหมอใหญ่
อันนั้นต้มตั้งหาก
แม่นบ่ ต้มรอบหลังแต่
ถ้วยต้มถ้วยนั้นนักกีฬาในโซนน้ำผู้เดียว
เออ
เอาเพลงแรกสุดท้าย
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจเซอร์ไพรส์น้องสาวนะคะ จะเป็นอะไรนั้นใครเป็นคนกระทำหรือใครเป็นคนมอบให้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะว่า ของขวัญชิ้นนี้เป็นอะไรนะคะ ว่าน้องจะรู้หรือเปล่าว่าเราจะเซอร์ไพรส์แบบไหนเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะเซอร์ไพรส์น้องแบบไหนนะคะ แน่ นี่นะคะ เป็นรูปน้องน้ำตาลกับคุณแม่นะคะ มีพี่ๆ FC นะคะ พี่หนูแตงนะคะ มอบให้น้อง เราก็จะนำไปมอบให้น้องอยู่บนเวทีนะคะ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ 43 รอชมเลยค่ะว่า งานนี้จะมีน้ำตาไหมนะคะ นี่คนวาดของเราน้องเกดน้องเกดวัน นี่นะคะ น้องเกดเป็นคนวาดนะคะ ตอนนี้หนูทำอะไรอยู่ รอซ้อมเหรอ รอซ้อมนะคะวันนี้
รายงานตัวด้วยนะคะ
นี่ มาค่ะทุกคนค่ะ หนูจะพามาดูโชว์นะคะ วันนี้พี่หมีจะโชว์เพลงอะไรนั้น ถ้าใครอยากรู้นะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ 43 ด้วยค่ะ วันนี้นะคะหนูจัดให้ตามคำขอนะคะ มีพี่ๆเม้นเข้ามาเยอะมากว่า อยากเบิ่งว่าแดนเซอร์ก่อนแต่งหน้ากับหลังแต่งหน้าเป็นผู้ใดนะคะ รอดูด้วยความฮาแล้วก็ความสนุกแน่นอนนะคะ รอบนี้แดนเซอร์ก็คือเปลี่ยนสุดทุกสุดพี่น้องลงเพลงหนึ่งก็คือ ขึ้นมาอีกเปลี่ยนสุดใหม่นะคะ โชว์แต่ละคนก็คือไม่ซ้ำนะคะ นักร้องแต่ละคนได้แสดงความสามารถของตัวเองนะคะ ในด้านต่างๆ อย่างพี่หมีก็ทั้งร้องทั้งเต้นพี่น้องเปลี่ยนสไตล์จากที่ร้องหมอลำอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เพลงสากลบ่น้อถ้าใครอยากรู้นะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมนะคะ โยโยเต้นไปใหญ่เนี่ยเนี่ย ก็คือทุ่มสุดตัวนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องตุ๋งหนิงชาแนลด้วยเด้อ หนุ่มหล่อจากปฐมบันเทิงศิลป์ มาสองท่านเด้อพี่น้องเด้ออยากรู้ว่าเขาเป็นใครใส่แมสนั่นความหล่อทะลุแมสนะคะ อยากรู้ว่าเขาคือใครนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ 43 มารับชมนะคะ เอาเต้นอีหลาเต้นอันนี้ก็คือแดนเซอร์คือเหงื่อแตกคักเด้อพี่น้อง เพราะว่าแดดร้อนมากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยฝนตกแห้งคักเลยค่ะ อันนี้เราก็ซ้อมตั้งแต่วันพุธ แล้วก็มาเก็บโชว์หน้างานแบบว่าศิลปินมาแล้วก็มาซ้อม blocking ให้ศิลปินด้วยแล้วก็แดนเซอร์ด้วยนะคะ แต่ละรอบก็จะเปลี่ยนเพลง อันนี้พี่วิเชียรมาในโหมด ฟอนอ่อนๆฟอนหวานๆจะเป็นโชว์เพลงอะไรนั้น พี่วิเชียรจะแปลงร่างเป็นใคร รอติดตามชมนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดความสนุกความมันแบบเต็มรูปแบบของแสงทองฟินแลนด์ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ 43 เด้อ พี่น้องคะ เสียงพากย์ก็สิเป็นแบบเมื่อยๆล้าๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็คือมีแบบว่าพี่ๆแม่ๆเม้นมาว่าชอบให้พากย์แบบว่าฟังเพลินนะคะ อันนี้ก็หนุ่มหล่อ จากปฐมบันเทิงศิลป์นะคะได้มา เป็นศิลปินรับเชิญของบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ อันนี้ก็จะมาซ้อมเพลง blocking นะคะ นี่แดนเซอร์ก็สู้แดด ผู้มีหมวกผู้บ่มีหมวกนะคะ แต่เราก็สู้นะคะ วันจริง แล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็ซ้อมถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มา blocking เวทีอีก มีหลายโชว์และก็หลายท่านมากมายนะคะ ที่มาร่วมแสดงด้วยกันเด้อ มาต่อกันที่โชว์คุณแม่นะคะ คุณแม่จะรับบทเป็นใครในวันนี้รับรองว่าสนุกเฮฮาดูจากท่ายิ้มของแดนเซอร์ ดูจากท่าเต้นนะคะ จะอลังการแค่ไหนสิมีขนฟูส่ำใดหรือว่ามีอะไรแปลกใหม่ ให้ทุกคนได้ลุ้นได้ชมกันนะคะ รอติดตามถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดย่านเว้านำหมู่บ่รู้เรื่องกะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อยากชมย้อนหลังก็สามารถซื้อได้นะคะ อาทิตย์หน้าเราจะไลฟ์วันที่ 2 นะคะ เสาร์วันที่ 2 นะคะ ไลฟ์ที่ 44 เดินทางมาไกลมากค่ะทุกคน ถึงไลฟ์ที่ 44 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แสงทองฟินแลนด์ของเราแบบว่า มีกำลังเฮ็ดมีแรงใจเฮ็ดเด้อค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือหลักๆเลยมาจาก FC แล้วก็ทีมงานขยันขันแข็ง แล้วก็ หัวหน้าผู้นำทีมงานแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะ ก็คือแบบว่า support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกคนทุ่มเทมาก ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปแล้วก็ จะไม่ครบองค์ประกอบนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลย ที่หนูมีกำลังใจทำคลิปก็จากพี่ๆ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ที่ช่วยกัน support subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รวมกันให้ถึง 5,000 นะคะ เดี๋ยวหนูจะมีของขวัญให้นะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศการซ้อมนะคะ อันนี้ก็คือวันจริงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะบล็อกเวทีก่อนเริ่ม
เอาหนึ่งสองสามเอาจบบล็อกจบลูกหนึ่งสองสาม
<laughs> โอเค
พี่ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานแล้วหนึ่ง
ประมาณนี้ค่ะ
แม่ปั่นจักรยาน
ประมาณนี้เด้อบล็อกจบซื้อได้ดีเด้อ ขอประมาณนี้นะคะโอเคค่ะซ้อมได้เลยค่ะ
<laughs> ปั่นจักรยานอากาศแม่ปั่นอีกแล้ว
ที่เป็นตีขึ้น
เออเลย
มันออกกำลังกายมันอ้วน
เอาอีก แม่เฮ็ดคือมันกันนะปั่นจักรยาน <laughs> เออ โชว์พิเศษจากเต้เต้ ผู้ใดสอนมัน แบบเลิ
ดีดใส่ขึ้นไปเลยใส่ไปซ้อมเลย
ศ ปั่นจักรยาน
แปะขึ้นไปเลย จะได้รู้ว่าถอดทันไหม
<laughs> แม่บังว่าจักรยาน อันนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังจัดซ้อมโชว์อยู่นะคะคนอลังการมากนะคะ ลงกระบะใหม่
ผมแม่แห้งเปียกเนี่ยเบิร์ดอะไรผมว่าซอง
<laughs> ผมแม่กะยาวเนาะ
แต่ผมแพ้ละล่ะ
<laughs> ไปเต้ไป เออปัน เมื่อยแล้วพักก่อนเต้เต้ลดน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศการซ้อมนะคะ ของวันแสดงจริงนะคะ
เอาลงมาแดน กระเทยลงมาค่ะ
อันนี้ร้านน้ำนะคะที่บอสนะคะจัดให้เป็นพิเศษ สวัสดีครับ ของอ้วนเอาโซดา ของเอา บูฮาวาย
สาวรสปั่นด้วย
โซดา โอ้วันนี้มีปั่นด้วยเหรอ แบบเล
สาวรสปั่นด้วยนะยายิเด้
ศ วันนี้จัดใหญ่จัดเต็มให้นะคะ
อยายเจ้าว่ารับปากนี่เพราะว่าเสื้อว่าจะได้กินนี่ นมสดปั่นสาวรสปั่น ฮะ เออเอาบ่ปั่นบ่หัวปั่นบ่ปั่นได้หน่อยเอาปั่นอยู่บ่ เอาโซดาให้มัน
จะมาช้อปปิ้งอาหารติแม่ อันนี้ก็คืออาหารนะคะ บอสจัดให้พิเศษนะคะ เต็มหม้อใหญ่ อันนี้จะไม่เปิดให้ดูนะ เพราะว่ามันมีแมงวันนำนะพี่น้อง อันนี้เขาบอกกินเขาก็จะมาเปิดเว้ย อุ้ยอันนี้ของโปรดหนูเลย ปลาดุก ตาต้าปลาดุกบอนี่พัดเพชรปลาดุก <laughs> แม่ตักหลายๆ แล้วก็อ้วน
ช่างแต่งหน้ามาจากไหนทำไมสวยจัง
ไม่ใช่ช่างคนนี้เขาบอกว่าช่างคนโน้นหนู
ไปหาร้านกับว่าอยู่จะเทือสร้างอะไร
เออ พี่เล่นะคะ
เราไปกินข้าวบ่อยอยู่
อันนี้นะคะ ถ้าคนมาจากที่อื่นนะคะ เราจะมีการ swab จมูกทุกครั้งนะคะ ก่อนเข้างานนะคะ เพราะว่าบ้านเราเรา swab หมดแล้วนะคะ
เจ้าของค่ะ
แขกรับเชิญเราให้ swab หมดนะคะ ใครที่เดินทางไกลมาก็ swab ทุกคนนะคะ ไม่เอาอะไรคะ แดงโซดามะนาวของแม่คิงนะคะ แม่มีแบบปั่นด้วยนะวันเนี้ย เอา
ได้เหรออาจารย์
ขึ้นยุม
มาท่านได้ดีร้อน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ จบแพทย์
โมเมนต์มือสุดท้ายอันนี้เพิ่งเริ่มต้น
โอเคค่ะอาจารย์
นี่นะคะกับข้าวเราไปตักมาแล้วนะคะ อันนี้ทุกคนกำลังแต่งหน้าแต่งตานะคะ
สาธุเด้ออีแม่
อันนี้น้องน้ำตาลนะคะ สวยมาก
เมื่อนั้นเขาแหงเบา เมื่อเขามาบอกบ้านเขาแหงเบาว่าทำไมช่างมาทำงานแล้วช่างไม่อยากกลับเลย
เออ
กินทั้งต้มไก่ทั้งกินทั้งเหล้าขาวมาสั่น
เออ
สิว่าอยากกลับไปจังไดนี่ผู้ดูได้อ่ะ
ผู้ดูแลช่างบ่แม่ ดูแลช่างยิ่งกว่าเจ้าของบ้าน
เอาพี่ว่าจะไปอาบน้ำแฟนน่ะ คือนั่นไปแท้
อย่าบาปแม่หน่อยจ้า
ว้าว คือช้ำเทหนู วันนี้เพื่อนช้ำมาก พี่เนอร์รับบทเป็นใครคะวันนี้ ว้าว พี่น้องผู้ใดอยากดูพี่เนอร์เต็มๆนะ อะไรนะแม่ อุ้ย
ลูกของใครไหม
บอค่ะ มันเป็น signature
ตัดออกทำไม
กลับไปออกอากาศเลย
เออ
เขาก็ใส่บูทอ่ะบูทดำพี่แน็กมีอันนั้นบูทอะ
บูดจะไปพ่นไฟนะ
บูทเต้นบูทเต้นนะ
ช่างหน้าช่างผมโดยแม่ปอแล้วก็พี่แน็กนะคะ แล้วก็พี่จีนกำลังสั่ง อ้วนเอาไปวางไว้ให้แม่แล้ว
เขาสิได้ใส่อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่อยู่
คือหวานแทหนู เพื่อนเนอร์นะคะ สวัสดีค่ะ ใครอยากรู้นะคะว่าเนอร์ร้องเพลงอะไรนะคะ ให้ซื้อตั๋วดูรอบ 43 นะคะ ถ้าใครอยากดูย้อนหลัง แต่ถ้าใครดูในกลุ่มแล้วก็จะรู้ว่าพี่เนอร์ร้องเพลงอะไรนะคะ โอเคครับ
ลำเพิ่นเขาใส่ลำเพิ่นจ้าคนเขาใส่
แน่ๆเอา คนเซ็กซี่
ซีเมลี
ว้าวนี่มันอะแม่หัวมันออก
ว่าออกไง
เอาหัวเข้าไปด้วย เนี่ย
เอาก็ใส่นี่เขาใส่กางเกงกันเขาเปิด
นี่ใครเนี่ย อันนี้น้องเกดนะคะ มีพี่ๆแม่ๆนะคะ อยากดูเบื้องหลังว่าแต่งหน้าแล้วเป็นจังไดนะคะ อันนี้คนแรกน้องเกดแล้วก็น้องกาโน น้องเอิญ นี่ อันนี้แม่แอนเทเน นแม่แอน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  ไอหนุ่มเคที่ บ้านหนาคือหวานแท้หนู
หวานมาก
แมนหวานแห้ง
เป็นผู้หญิงเลยร่ายนันร้าน
เออ พี่บอสซัมนี่ พี่น้องเบิงเบิงกับอันหน้าสดกับแต่งหน้า
ตะกร้าตะกร้า
อันนี้แม่เมลี่นะคะ แต่งหน้าแล้วก็สวยฉ่ำวาว เข้ามากับสีเขียวคู่ใจ เอา รักคุกกี้คุกกี้อนโนเนะ อันนี้น้องน้ำตาลในหนูดูหน่อย วันนี้หนูเป็นใครวันเนี้ย เนอะ
เห็นไหม
เออพี่เมลี่ค่ะ ถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่าน้องน้ำตาลร้องเพลงโชว์อะไรนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบ 43 ชมย้อนหลังได้นะคะ อันนี้พี่แน็กค่ะ
หนาไหมหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้พี่ทีมค่ะ พี่ทีมยังไม่แต่งหน้าเลย เดี๋ยวรอพี่ทีมแต่งหน้าเดี๋ยวนุงหนิงจะมาหาใหม่ แต่งแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ before after ให้นะคะ <laughs> เออคือ อ่ะ ค่ะน้องเอ็มเล็กนะคะ นี่แต่งหน้าแล้ว อันวังเว้นนี่เท่ากับแบบว่าทายตอนที่แบบว่าถ้าแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วก็คือฉ่ำ
แบบว่ากันซีนมากนะ
<laughs>
เดี๋ยวไปใส่สูทก่อนพี่น้อง
โอเคค่ะ
ถ้าเบิ่งในไหลเด้อจ้าว่าเป็นจังไดโชว์อลังการงานสร้างมาก
เลิศโอเค เดี๋ยวไปวาร์ปดู พี่ลีไปยัง
เดียวสีหยัง
พี่ลี่ นี่ แต่งหน้าแล้วก็ฉ่ำเพราะว่าถ่ายหน้าสดไปแล้วก็คือแต่งก็สวยกว่าเดิมอีก
มันก็จะคนละคนนิดนึง
ตลกสาวแพรรี่นะคะ เด็กๆก็จะมีนมมีหยังผมยาวเอ่ย อันนี้แม่คิงนะคะ แม่เยแนกคือบินผ่านไปเร็วแท้ อันนี้เต้าเอ็มตัวโตกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น
สีแดงอยู่ใส่
เราจะขึ้นรูปไปให้เด้อพี่น้อง ถ่ายไว้แล้วเด้ที่ถ่ายหน้าสดวังเว้น
ใส่สูทใส่สูท
เออ <laughs> ใส่สุดใส่สุด
สู้ได้เหรอบอเนี่ยค่ะเอ็ม
ใส่อยู่ทางในน่ะบ่ซ้ำแม่นเบิด
อันนี้พี่นนท์นะคะ
เข้มกัดอยู่นี่
บักบอดคือประท่าปากในกลาง
เอ๋
<laughs> แม่ถึงรักสุดบ่ อันนี้แม่คิงนะคะ วันหน่อยบอกตาให้แม่ <laughs> ปากแบบแดง
หนุ่มมอเตอร์ไซค์นางสั้น
บอแมนนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเนอะ
เอาคือปานแก้มสูง หวย
อันนี้พี่แน็กนะคะ อันนี้พี่ทีมแต่งหน้าแล
เกาหลีเขาบอกปาน้สี่เหรออี
วเบาๆ
กูจะเกาหลีมึงจะเกาเหลา
ใสๆ
มาโซ
ไอเตาลี่ แน่ๆอันนี้ตาต้านะคะเดี๋ยวคืนให้เบิง แต่งตัวแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้ทุกคนกำลัง แต่งตัวขึ้นโชว์อยู่นะคะ บาสแบบหวาน พี่วิเชียนแบบหวาน พี่วิเชียนยิ้มหวาน อันนี้แม่คิงนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ ดอกฟ้าเพชรภูพันธ์นะคะ แล้วก็เหล่าน้องๆแดนเซอร์ แสงทองฟินแลนด์นะคะ นี่อยากรู้ว่าโชว์อะไรนะคะ ติดตามรับชมที่ไลฟ์สดรอบที่ 43 นะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อถอดชุดเลยบอกน้องน้ำตาล
จ้า
ปา
เป็นยังไงเนาะนะครับผม
ใครได้ดูโชว์ของพี่เนอร์คอมเมนต์มานะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม ต่ออีกเพลงหนึ่งใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มซื้อบัตรซื้อตั๋วดูย้อนหลังรอบที่ 43 เนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดมาก
นะครับที่ได้ แต่ง โอ้ดีใจอ่ะแล้วผ่านพ้นไปแล้วเนาะแบบได้เป็นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะเป็นศิลปินดวงใจของใครหลายๆคนเลยก็แล้วกัน
พี่เนอร์ทำเต็มที่มาก เบื้องนี่คนลุกนี่เอาว่าอีหลีนั่นเอง
นั่นรู้สึกแบบเรื่องกับแบบมีความสุขแห้งนะครับเป็นโชว์ที่มีความสุขมาก ขอบคุณบอสที่โชว์ดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดู EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าสุดยอดแน่นอนครับ
โอเคครับ
แม่นบอกทีมบอลแสงทองฟินแลนด์ตลอดเลย เพราะว่าแต่ตัวผู้ใดเขาไม่ออกยากออกก็ได้
ใครอยู่สุมีแสงทองกูมีเลย
เจ้านี่ยัง
กูมีฟินแลนด์
นี่
ฟินแลนด์นี่ไปเก็บขยะที่ฟินแลนด์บ่
โอ้ย บัว
เอาอันแนะนำตัวก่อนแม่อยู่ฟังพระเจ้านั่นไอเสกบ่
แนะนำตัวก่อนทีละคน เห็นหงบ่หันบ่เห็นหงบ่
ฮะที่ตายทางนี้กู
นั่นนั่นนั่น เขาบอกให้บอกได้แต่สั่นดอก
เขาจะเพื่อเอามา
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้รู้สึกดีมากเลยเพื่อนๆครับที่ได้มาสำหรับคุณแม่นะครับ วันนี้พี่เสกมาก็ขอบคุณนะครับทางบอสแพลวนะครับที่เชิญมาในวันนี้นะครับขอบคุณ
ไม่กินยาแล้ว
ยายัง
เอายาอะไรครับประสาทเลย
มาขนาดพิเศษคนต่อไปเด้ค่ะ
คนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจ้าอาสยามค่ะ เจ๊นางเงียบ
เพื่อนก่อน
จ้า
จ้า
จ้าเอ๋
พี่เจเน็ตเขียว
แม่
เจ๊เน็ตเขียวไม่ได้มาคิว
พี่
บอกฮันหอดเคี้ยว
คนละคนสิ
คนละคน คนต่อไปโอ๊ย คนต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวคนต่อไป
เอาไอ้ยิงยงหัวกันมา
โอ๊ย คนนอนหลับบ่เลยตั้งแต่นี้คนหลงคิว
พี่ยิงยงหลงคิวนิดนึงครับผม ต้องขออภัยนะครับผมขออภัยมากๆเลยนะครับผมไปนอนอยู่ร้านกาแฟเสิร์ชอยู่หุ่นอยู่
ไอ้จะมาส่งสีกัน บักยิ้มว่าของเจ๊เขาเป็นปุ๊บเนาะ เอาพูดต่อไปค่ะผู้สูสีเหลือง
ครับเดี๋ยว
เอาเหลียงหลายคนได้ไหม
อันนี้ cover แม่ฮันนี่สีอีสานครับ
ต้องว่าค่ะได้เท่า
อันนี้ cover แม่ฮันนี่สีอีสานครับ
มาเป็นที่ทางวงไงสะดอก
เอาคนต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพระเอกหนุ่มเสียงออกเจมส์วัฒนกิจศิลปินจากปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
มาเสียงมวนเถอะเนี่ย
มึงว่าดูเลยเขาอะไรมึงบอกทุกกูเนี่ย
ครับผมหนุ่มน้อยอารมณ์ดีแต้มสีครับ อยู่ปฐมด้วยกันครับ
เอาคือสีนี่มดจบนะ
แม่
เอา
พวง
เป็นเกียรติที่ดีครับที่เลยว่า cover เป็นครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
ขอแบบภาพ เสียดายจัง
เหมือนวิญญาณ
โอ้ใช่ไหม เหมือนท่านออกไปแล้ว
ไอ้อยู่วิญญาณเขาไม่ได้ออก
พ่อหรือบอกไหม
พ่อละค่ะ
สวัสดีค่ะมิติแสงทองฟินแลนด์ค่ะ cover คริสติน่าอากีล่านะคะ
อ๋อแบบเซ็กซี่ของเรื่อยเลย
ใช่ค่ะมาแนวแบบเซ็กซี่
คนเบิ่งหาหมองเซ็กซี่บอกเลย
เอามันก็มีหมองเซ็กหมองสีอะไรละมี
โอ้ยมาต้องมาใครจะเห็นมันมาเลย เออสวย
ธรรมดาเลยมันจะเป็นมากหลายหลายตาที่มาสั่งความมงคลสุดพี่น้องวันนี้จะได้เวทีสุดท้ายเป็นวันที่อีก
โอ้ยมาเวทีสุดท้าย
วินาทีสุดท้าย
เออกะว่าทางสั่นเวทีสุดท้ายก็ต้องสีตายแล้วนี่
มึงฟังไอ้ลอยอีหามึง
บาท
อย่าว่าพี่น้องจำข่อยไปเลยเด้อแต่ข่อยเนี่ย ข่อยนั่งแต่งว่าจำข่อยไปได้อีหลีบ่
คุณคือใคร
มันหลงอยู่ในตุ่มหนี
มาแต่งมึงล่างหน้าออกให้ยังกูไว้แต่งหน้าตลก
โอ้ย
มึงก็แต่งหน้า
มา
มึงก็มาแต่งหน้าตลก
กูสิเหยียบมาเด้อซุปตลกไง
กูบอกโดนหนึ่ง
บอก
เนี่ย
อันนี้รวมตลกนะคะ
จากนั้นกูก็หัวแล้วถูกมาสองกล้อง
แม่หมอ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเอารูปออกไปเซอร์ไพรส์น้องนะคะ มารอดูกันว่าน้องจะรู้สึกยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค นี่ก็คือบรรยากาศหน้างานนะคะ บอสกำลังถึงยกลำซิ่งนะคะ เราก็ได้จัดเตรียมกับบอสนะคะ ว่าเราจะเซอร์ไพรส์น้องน้ำตาลนะคะ บอสก็ให้น้องน้ำตาลกับวินเนอร์อยู่นะคะ เพราะว่าน้องร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ บอสก็ดึงให้น้องอยู่นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าแผนจะแตกไหม น้ำตาลจะรู้สึกยังไง จะรู้หรือเปล่าว่าภาพที่วาดเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะ ขออภัยในความผมฟูนะคะ เพราะว่าทำงานวิ่งทำงานตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเก็บชุดอยู่แบบว่าถึงเพลงแล้วก็แบบรีบออกมารอเซอร์ไพรส์น้องนะคะ อาจจะแบบหัวฟูนิดหน่อยแต่ไม่ได้เข้าฉากนะคะ ส่งมอบให้น้องนะคะ มารอดูกันค่ะว่าน้องจะรู้สึก
น้องในร้านเนาะ
อยู่นี่
ค่ะ
อยู่หันกับ
ดูดีๆลูก
แม่
น้ำตาลกับคุณแม่
ใครคะวสัน
จากพี่แตงพลพัฒน์ค่ะ ขอบคุณพี่แตง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณพี่เขามีอะไรจะพูดในใจพูดออกมาเลยลูกพี่แตงค่ะ
ขอบคุณพี่แตงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่เคยถ่ายรูปกับแม่เลยเพราะว่าหนูยังไม่โตไม่คิดว่าแม่จะเสีย
ไม่ค่อยว่ากันลูกเนาะสู้ๆบริษัทนี้บริษัทปีมาจากสายที่ว่าอะไรพี่น้องตั้งแต่มีเป็นข้อสุบาทงานเป็นมือเสาเห็นอาจจะมายั่งเขายังมีชีวิตอยู่ทำตามความฝันให้ถึงที่สุดลูกมากแนวใดเรียนให้เต็มที่ทำให้คนที่อยู่บนฟ้าที่กำลังมองเราอยู่ให้เขาภูมิใจทำให้แม่ภูมิใจถึงแม่อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วแต่ตอนนี้คือแม่กำลังมองเราอยู่ก็ยังมีแม่ก็คิดว่าแม่เทพกำลังมองอยู่เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้นึกถึงแม่เป็นเด็กที่น่ารักเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่แม่ใดดีกับเหตุแม่ใดพวกพี่ๆแม่บอกสอนก็ให้รับฟังแล้วก็พิจารณาแก้ไขในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดบ่ถือนะลูกเนาะสู่ต่อไปค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจค่ะน่ะข้าตะกูหายเด้อ
กับ
ไม่หนูไม่รู้ว่าแม่หนูรู้ว่าพี่แพรวแต่ว่าถ้าแม่สวยจริงๆไม่รู้ว่าแม่นะเพราะว่าเหมือนมากเหมือน
แม่รูปมันไม่ชัดนะ
เหมือนเลย
อันนี้น้องเกดขอให้แบบว่า
แม่หนูอะเส้นเดียวจริงๆ
ขอให้แบบว่าแม่น้องโดนใจให้น้องเกดวาดเหมือน
แล้วคือมันเหมือน
เบื้องคนขิ้งลุกพี่น้อง
ลูกอี
น้ำตาลก็เหมือนมาก
แม่น้ำตาลหนูเคยเห็นหน้าน้องอยู่แล้วหนูก็รู้ว่าสัดส่วนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนาแม่
แม่ก็คือแม่นี่แหละหน้าอย่างนี้แหละ
เออ
เหมือนมากถ้าไม่เหมือนหนูก็ไม่รู้ว่าแม่นะ
ร้องไห้ร้องไห้ประโยคที่ว่าไม่เคยได้รูปคู่กับแม่ พอดีพี่แตงอ่ะเขาอ่ะอยากให้รูปคู่กับหนูก็คือแบบว่าอยากให้หนูสู้
หนูอยู่ป .6 แม่ก็ตายแล้วจะถ่ายรูปกันอะไร
ๆนั่นแหละ ก็ถือว่าพี่ๆแม่ๆ FC support หนูแล้วก็รักหนู
โอ้ยดีเนาะจ่ายเงินแล้วใช่ไหมไม่ใช่
<laughs> จ่ายแล้วค่ะ ขอบคุณพี่แตงด้วยนะคะ น้องชอบมากไหม
ชอบ
ยืนไห้อยู่เทิงเวที
ไอ้เจ้าสู
โอเค สู้ๆเด้อมีอะไรก็ปรึกษา แล้วก็พี่แพรวก็รักหนูเสมือนหนูเป็นลูกคนหนึ่งก็เป็นน้องของพี่เหมือนกัน โอเคค่ะ สู้ๆ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไฟจาก